อยู่แบบอีสาน ใจผ่องใส ชีวิตคนอีสานนั้นบ่ได้มีแต่ความยากจนหรือความลำบากที่คนอื่นอื่นเขาคิดกันดอกครับ มันมีความงามที่ซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อยู่ในน้ำใจของคน และอยู่ในความอดทนที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ความสุขบ่ได้เกิดจากเงินทอง แต่อยู่ที่ใจ คนอีสานหลายคนอาจสิบ่มีทรัพย์สินล้นฟ้า อาจสิบ่มีบ้านหลังใหญ่หรือรถคันงาม แต่สิ่งที่เรามีคือใจ ใจที่เข้มแข็ง และน้ำใสใจคอที่ดีต่อกัน มองไปรอบรอบตัวเด้อ เวลาเพื่อนบ้านมีงานบุญงานบวช หรืองานศพหรืองานขาวดำ ทุกคนก็พากันมาช่วยเหลือกัน มาสมทบด้วยของกิน ของใช้ บ่ได้หวังสิ่งตอบแทน นี่ล่ะครับ นี่ล่ะคือความสุข ที่เงินทองซื้อบ่ได้ ฉะนั้นแล้ว เวลาท้อแท้ ลองหันมามองน้ำใจของคนรอบข้าง แล้วเจ้าสิเห็นว่าชีวิตนี้ยังมีอิหยังดีดีอีกหลายอย่าง ความอดทนคือพลังอันยิ่งใหญ่ ชีวิตอีสานคือชีวิตที่สู้กับแดด สู้กับฝน บางปีฝนบ่ตก ข้าวในนาก็แห้งตาย บางปีน้ำท่วมจนบ่เหลือหยัง แต่คนอีสานก็ยังบ่เคยยอมแพ้ ยังคงสู้ ยังคงปลูกข้าว ยังคงหาปลา ยังคงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายต่อไป สิ่งนี้สอนให้เรารู้ว่าความอดทนบ่แม่นแค่การรอคอย แต่คือการลงมือทำตลอดไป แม้ว่าอุปสรรคใดใด ถ้าใจเรายังสู้ วันหนึ่ง
โอ้ สวยงาม
ฟ้าก็สิเปิดทางเอง